ถ้าจะเข้าร่วมงาน ป้าต้องใส่ซอง แต่ถ้าป้าไม่ใส่ ป้าก็ไม่ต้องอยู่ ห้าร้อย
ใส่มาแค่ห้าร้อยน่าเกลียด
ใส่มากให้เกียรติมาก ใส่น้อยก็คือไม่ให้เกียรติ
น้องดาววีคิดสมาย
สรุปแม่จะไม่ให้หนูไปรับที่บ้านจริงๆหรอจ๊ะ ถึงพรุ่งนี้จะเป็นวันทำบุญเปิดร้านใหม่ของหนูกับเพื่อน แต่หนูก็สละเวลาไปรับได้ งั้นก็แล้วแต่แม่ก็ได้จ้ะ โอเค งั้นไว้เจอกันนะ จ้า รักแม่นะจ๊ะ แค่นี้แหละ
ลูกหมู เธอมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
เออ คือ
มานี่เลยนะ
โอ๊ย บีม อะไรอ่ะ เธอเป็นอะไรของเธอนะบีม
ไม่ต้องมาถาม ลูกหมู ขอกอดหน่อย
เป็นอะไรของเธอนะบีม
ฉันก็แค่อยากขอบคุณเธอ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เธอร่วมลงทุนเปิดร้านอาหารกับฉันไง ขอบคุณจริงๆนะ
โธ่ นึกว่าเรื่องอะไร ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกบีม
ต้องขอบคุณสิ หุ้นร้านนี้เธอเป็นเจ้าของทั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีร้านนี้นะลูกหมู
จ้า ไม่เป็นไร
เออ เรื่องงานพรุ่งนี้ฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งอาหารทั้งเรื่องแขก เธอไม่ต้องทำอะไรแล้วนะลูกหมู
โอเคบีม ขอบใจเธอมากนะเพื่อน
ยินดีด้วยนะบีม อ่ะ ฉันช่วยซอง
โหย จริงๆไม่ต้องก็ได้หรอกฝน ฉันเกรงใจ
หืม ไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้า ให้เพื่อนเล็กๆน้อยๆเอง
ขอบคุณนะ หนาวมาก ไปฝน เดี๋ยวฉันพาไปหาอะไรทาน
โอเค มีอะไรกินบ้างอะ
เยอะแยะเลยแก อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวมีอีกข้างใน
หูย เห็นแล้วหิวเลยอะ
แน่นอนแก ทานได้เลยนะ
โอเคบีม แกกินเป็นเพื่อนฉันด้วยละกัน
ได้สิ อ้าว ลูกหมู มีคนไปส่งพาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว ฉันวานให้บาสไปส่งท่านน่ะ
โอเค งานทำบุญนะเราก็เสร็จไปด้วยดีแล้วนะ
อืม
นี่ฉันมีเพื่อนแนะนำให้รู้จัก ฝน ไฮโซดังย่านสุขุมวิทรวยติดอันดับท็อปสามของไฮโซแถวนั้น ฝนเข้ามายินดีกับเรานะลูกหมู
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ คุณลูกหมู
ค่ะ เออบีม เดี๋ยวฉันขึ้นไปคุยเรื่องการโปรโมทร้านก่อนนะ ถ้าแม่ฉันมาฝากต้อนรับด้วย
ได้สิ ไม่มีปัญหาอ่ะลูกหมู
อะไรอะบีม
ฝนเขาช่วยงาน
หุยจริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะคุณฝน
ไม่เป็นไรค่ะ เงินแค่นี้ขนหน้าแข้งฝนไม่ร่วง
ค่ะ
รีบคุยรีบมานะลูกหมู
โอเค ฉันไปก่อนนะ
หุยบีม เพื่อนเธอนี่ก็ดูรวยอยู่นะ คุณแม่เขาต้องเป็นพวกไฮโซเหมือนฉันแน่ๆเลย
ก็คงใช่แหละ แม่ของลูกหมูน่าจะเป็นพวกคุณหญิงคุณนาย มีเงินเยอะๆอะไรประมาณนั้น
อืม ฉันก็คิดเหมือนกัน
ไปไปกินกันเถอะ อาหารร้านฉันอร่อยไหมฝน
อร่อย ใครมาบีม ญาติเธอเหรอ
จะบ้าหรือไง ฉันไม่มีญาติบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้หรอก นี่ป้า ป้ามาผิดงานหรือเปล่า
ไม่ผิดจ้ะไม่ผิด ป้ามางานทำบุญเปิดร้านใหม่ของลูกหมู
ฮะ
เพื่อนแกชวนป้าบ้านนอกนี่มาเนี่ยนะพิลึกคน
ลูกหมูเขาเป็นแบบนี้แหละ ชอบใจดี สงสัยป้าเขาอยู่ข้างถนนมั้ง เลยชวนมากิน
อุ๊ยไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากกินร่วมกับป้านี่ ไล่ออกไปให้ฉันเลยนะบีม
อืมป้า ถ้าป้าเป็นพวกข้างถนนอะที่นี่ไม่มีอะไรให้กินหรอกนะ ป้ารีบกลับไปเถอะ ไป ชิวๆ
เออหนู ป้าไม่ใช่คนข้างถนน ป้าเป็นแม่ของลูกหมูเขา
ฮะ แม่ลูกหมู
ใช่
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆจ้า ป้าเป็นแม่จริงๆ นี่เห็นว่าทำบุญเปิดร้านใหม่ ป้าก็เลยเอาของจากหนองชะอมมาฝาก นี่จ้าผักกับผลไม้สดๆ ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะจ๊ะ ป้าอุตส่าห์เอามาให้
ก็ฉันไม่ต้องการยังไงล่ะป้า ฉันจะรับแค่เงินกับสิ่งของที่มีค่า มีราคาเท่านั้น ไอ้พวกผักผลไม้กะโหลกกะลาพวกนี้อ่ะ ป้าเอากลับไปเถอะ
แล้วบอกว่าเป็นแม่ของคุณลูกหมู กล้าเอาของพวกนี้มาได้เนาะ
นี่ป้า เป็นถึงแม่ของลูกหมู ก็ต้องมีของที่ดีกว่านี้สิ ดูอย่างเพื่อนฉัน เขาเอาเงินใส่ซองให้ปึกเบ้อเร่อเลย แล้วป้าจะไม่มีสามัญสำนึกสักหน่อยเลยเหรอคะ
เออ
บีม ฉันว่าไม่ต้องต่อปากต่อคำให้เสียเวลาหรอก เพราะดูจากสภาพของแม่เพื่อนเธอแล้ว น่าจะไม่มีเงิน ถ้าอยากให้ไล่เขาออกไปแบบเนียนๆ ก็ให้เขาใส่ซองสิ พอเขาไม่มีเงินใส่ เราจะได้ไล่เขาออกไปแบบมีเหตุผล
เออ จริงด้วย แกมีซองไหม
มีมีมี อ่ะป้าฉันให้
ถ้าจะเข้าร่วมงาน ป้าต้องใส่ซอง แต่ถ้าป้าไม่ใส่ ป้าก็ไม่ต้องอยู่
เอาเอาไปสิป้า
ใส่ให้คุ้มค่ากับที่ป้าจะเข้าร่วมงานด้วยนะ
จ้าจ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะหนู
ห้าร้อย ป้าใส่แค่ห้าร้อยเนี่ยนะ
เออใช่จ้ะป้ามีติดตัวอยู่เท่านี้
ถ้าป้าจะใส่แค่นี้ ป้าไม่ต้องใส่ดีกว่ามั้ง
ใช่ ใส่มาแค่ห้าร้อยน่าเกลียด
อ้าวทำไมล่ะหนู การช่วยซองคือสินน้ำใจที่เราเต็มใจจะช่วยไม่ใช่หรอ จะมากหรือจะน้อย มันล้วนแต่เป็นการแสดงความยินดีทั้งนั้น
ไม่ใช่ การใส่ซองถือเป็นการให้เกียรติเจ้าของงานต่างหาก ใส่มากให้เกียรติมาก ใส่น้อยก็คือไม่ให้เกียรติ
หน้าขำใส่แค่เนี้ยสงสารคุณลูกหมูเขาจริงๆเลย
แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ใส่ไม่ใช่เหรอหนู
ฮะยังจะมาเถียงอีก
อายุเยอะแล้วยังจะดื้ออีกนะป้า
ป้าไม่ได้เถียง ป้าแค่อธิบาย ป้าเป็นแม่ของลูกหมู เจ้าของร้านนี้อย่าไล่ป้าไปไหนเลยนะ
บีมเขาก็เป็นเจ้าของร้านเหมือนกัน บีมเขามีหุ้นตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขาจะอนุญาตให้ป้าอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้ใช่ไหมบีม
ใช่ แล้วเงินห้าร้อยของป้า ป้าเก็บไว้ซื้อหมากซื้อพลูกินเถอะ
ป้าไม่กินหรอกหมากพลูแต่ป้าอยากกินข้าว ป้าเดินทางมาเหนื่อยๆตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย ป้าขอกินหน่อยนะ ป้าขอกินหน่อยนะ
ไม่
แล้วหนูจะให้ป้าทำยังไง ในเมื่อป้าก็ใส่ซองแล้ว หนูก็ไม่รับ ป้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วจ้ะ
ป้าอยากกินข้าวนะใช่ไหม ได้ ฉันให้กินก็ได้
บีม
จริงเหรอหนู ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้า รอกินข้าวได้เลย อ่ะป้า
นี่น้ำ
กินซะนะ กินเสร็จแล้วก็รีบกลับ
ใช่คุณลูกหมูเขาจะได้ไม่อับอาย
จะให้ป้านั่งกินตรงนี้จริงๆเหรอ ในร้านก็ไม่มีคน แถมข้าวนี่ก็เหมือนเศษข้าว ช้อนอะไรก็ไม่มี
โอ๊ยเรื่องมากก็ใช้มือเปิดไปสิป้า
จริง ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อย่าปริปากพูดอะไรนะเดี๋ยวคุณลูกหมูเขาจะเดือดร้อน
แค่นี้แหละ บาย
บีม แม่ฉันยังไม่มาอีกเหรอ
เออ ยังไม่เห็นเลยอ่ะแม่เธอคงไม่มาแล้วมั้ง
นั่นสิคะคุณลูกหมู แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ถึงแม่คุณลูกหมูจะไม่มา แต่ฝนมางานนี้ก็ดูมีคุณค่าแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวลูกหมูจะไปไหนอ่ะ
ฉันว่าจะไปดูแม่สักหน่อยน่ะ เผื่อท่านหาร้านไม่เจอ
เออ ไม่ต้องไปหรอกร้านก็ตั้งใหญ่เดี๋ยวถ้าเขามาเดี๋ยวฉันบอกไปไปเธอไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวฉันส่งเพื่อนเสร็จเดี๋ยวฉันตามเข้าไป
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ บีมเขาเป็นอะไรของเขานะ ดูแปลกๆ แม่
อ้าวลูกหมู
แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมแม่ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะจ๊ะ
อ๋อ คือว่า
ลูกหมูเธอจะมาโกรธฉันไม่ได้นะฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ฉันสมควรทำใครจะไปรู้ล่ะว่าแม่เธอจะเป็นคนบ้านนอกถ้าฉันรู้ตั้งแต่แรกฉันก็ปฏิเสธเธอไปตั้งนานแล้วลูกหมูไม่ให้แม่เธอมาหรอก
ทำไมบีม แม่ฉันเป็นคนต่างจังหวัดแล้วมาทำไม ยังไงท่านก็เป็นคนเลี้ยงฉันมานะ
โห เลี้ยงมาตอนเด็ก แต่ตอนนี้จะมาขอเงินนะสิ ฉันรู้ทันนะ
แม่ฉันไม่ได้มาขอเงินฉันหรอก เธอรู้อะไรไหมบีม เงินทุนที่ฉันเอามาร่วมเปิดร้านกับเธอ มันก็คือเงินที่แม่ฉันให้มา แล้วแบบนี้แม่ฉันจะมาขอเงินฉันอีกทำไมล่ะ
เธอพูดจริงเหรอลูกหมู
จริงสิ ฉันเคยโกหกเธอด้วยเหรอบีม
ไม่เคยเธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมาตลอด
อ๋อ แล้วฉันก็มีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเธอด้วยนะ
เรื่องอะไรเหรอลูกหมู
ก็เรื่องเพื่อนขี้โกหก ชอบอวดรวยของเธอไง เฮ้ย ซองเงิน โห เพื่อนบีมอยากอวดรวย จนต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คนเรา ไว้ค่อยบอกบีมทีหลังแล้วกัน
โป๊ะแล้วฝนนี่เธอทำเกินไปเปล่าเนี่ยฉันอุตส่าห์เห็นเธอเป็นเพื่อน เธอกล้ามากนะที่ทำกับฉันแบบนี้ ไฮโซจอมปลอม
เอ้าบีมก็เธออยากโง่เชื่อฉันเองนี่ช่วยไม่ได้
อ๋อ นี่สรุปเธอไม่ได้รวยจริงๆใช่ไหม
ก็ใช่นะสิฉันไม่ได้รวยฉันโกหก
ไปเลยนะ ออกไปจากร้านฉันแบบนี้เลยนะ
ไม่ต้องไล่หรอกฉันไปอยู่แล้ว
มองเลย เออ ลูกหมู คุณแม่คะ บีมต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ตัดสินคนจากภายนอก ตอนนี้บีมได้บทเรียนแล้วค่ะ บีมสัญญาว่าบีมจะปรับปรุงตัว บีมขอโทษจริงๆนะคะคุณแม่
ไม่เป็นไรลูก ถ้าหนูสำนึกผิด หนูก็ควรได้รับการให้อภัย
ใช่บีม เธอได้รับโอกาสแล้ว เธอก็ปรับปรุงแก้ไขทำให้มันดีขึ้นนะ
อืม ลูกหมู ฉันจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น บีมสัญญาเลยนะคะคุณแม่
แผนอะไรของแก
เดี๋ยวแกก็รู้นะ
กินหมดถ้วยไม่ต้องจ่ายตังค์จริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่จ้า ร้านไม่จำกัดเวลา ขอแค่ลูกค้าทานให้หมดก็พอ
ไม่จำกัดเวลาด้วยเหรอคะ
คนกินจุเข้ามาแล้วก๋วยเตี๋ยวชามโตๆจ้า กินหมดไม่ต้องจ่ายสักบาท แถมไม่จำกัดเวลาด้วยจ้า
นี่น่ะเหรอไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่แกบอกว่าจะพามากินฟรีอ่ะ
ใช่ ถ้าแกกินหมดก็กินฟรีไปเลย คนกินจุแบบแกเอาอยู่ไหมล่ะ
โถโถโถดูด้วยว่าพูดอยู่กับใครแค่เนี้ยเด็กๆ แกนั่นแหละจะกินหมดหรือเปล่าระวังโดนปรับนะ
ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผนอยู่แล้ว
แผนอะไรของแก
เดี๋ยวแกก็รู้นะ
นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวร้อนๆชามโต
โห ชามโตสมชื่อจริงด้วย เบลเลอร์เลยครับ
กินหมดถ้วยไม่ต้องจ่ายตังค์จริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ๆใช่จ้า ร้านไม่จำกัดเวลา ขอแค่ลูกค้าทานให้หมดก็พอ
ไม่จำกัดเวลาด้วยเหรอคะดีจังเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ทานให้อร่อยนะคะ
อืม อร่อย เข้มข้นมาก
ไหนๆฉันลองบ้างสิ หืมอร่อยจริงด้วยอ่ะ
อืม เส้นก็นุ่ม
หืม นุ่มจริงจ้า
น้ำซุปก็กลมกล่อม
ฉันกินต่อไม่รอแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย ปรุงด้วยดีกว่า
หมดเกลี้ยงแล้ว มือนี้ฉันไม่ต้องจ่ายแหละ เอ้าไอ้ก๋วยเตี๋ยวแกยังเหลือเยอะอยู่เลยรีบกินสิเดี๋ยวก็ได้เสียเงินหรอก
ไม่ไหวอ่ะฉันอิ่มแล้ว แกช่วยกินแทนฉันหน่อยสิ
ฮะ กินแทนเหรอ
เดี๋ยวแม่ค้าก็ได้ยินหรอก
แต่แบบนั้นเขาก็หาว่าเราโกงนะสิ
เอาหน่าไม่เห็นเป็นไรเลยถือว่าเพื่อนช่วยเพื่อนนะนะฝนนะพวกเราเองก็ได้กินฟรีแกเองก็ได้อิ่มเพิ่มพวกเรามีแต่ได้กับได้
อืมแกรีบส่งมาสิ
ขอบคุณนะเพื่อนรักแกนี่มันเก่งจริง
แน่นอนอยู่แล้ว หมดละ
ไม่เสียชื่อแชมป์กินจุจริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะลูกค้า
หมดชาม มีเหลือสักเส้นเลยจ้า
ในปากก็ไม่มีนะครับอ่า
โห พวกคุณกินกันหมดเลยเหรอคะ
ใช่เพราะงั้นมือนี้พวกเราไม่ต้องจ่ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ตามกติกาของร้านเลย
งั้นขอบคุณที่เลี้ยงข้าวนะครับไว้พรุ่งนี้พวกเราจะมากันใหม่
พรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ แล้วก็จะมาทุกวันด้วย เตรียมของไว้ให้พอก็แล้วกันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรีบปิดร้านหนีไปซะก่อนล่ะ
ไปเหอะยายฝนเดี๋ยวเราไปช็อปต่อดีกว่า
ไปช็อปที่ไหนดีอะแก
ที่ไหนก็ได้เพราะว่าเงินเราเหลือ
ถ้าสองคนนี้มาทุกวัน ร้านเราต้องเจ๊งแน่
ยายฝนแกทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูหนังสั้นช่อง ซี วี เอ็ม ไง แกดูดิ สนุกเนาะ
ใช่ฉันนี่ชอบคุณวาลินมากเลย เนี่ยติดตามตลอด
แล้วนี่แกมาหาฉันถึงบ้านอะมีอะไรหรือเปล่า
ฉันอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมอีกอะ
แกอยากกินแกก็ไปสิ จะมาบอกฉันทำไม
ก็ถ้าแกไม่ไปฉันก็อดกินฟรีนะสิหรือว่าแกอยากให้เพื่อนเสียเงิน โธ่ฝนนี่เพื่อนนะแกจะไม่ช่วยเลยเหรอ
ไอ้ช่วยน่ะช่วยได้ แต่แกรู้ไหมเมื่อวานนี้ ฉันกลับมาไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ไปหาหมอมา หมอก็บอกว่าฉันท้องอืดเพราะว่าช่วยแกกินนั่นแหละ
ก็ได้ฉันกลับก็ได้เดี๋ยวไปชวนปีเตอร์ดีกว่าเผื่อมันจะช่วยได้มากกว่าแกเผื่อมันจะเห็นคุณค่าของความเป็นเพื่อนบ้าง
โอ๊ยดิฉันไปเป็นเพื่อนก็ได้
จริงอ่ะ
เออ
เพื่อนรักฉันขอบคุณแกมากเลยนะตอนนี้กินเยอะๆเลยนะเสร็จแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันเหมือนเดิม
เออเออเออ
นี่จ้ะทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ครับของฟรียังไงก็อร่อยอยู่แล้วล่ะครับ
จ้ะ
เอากินเลยสิฝนเดี๋ยวก็หายร้อนหรอก
เออเออ
ฝนฉันอิ่มแล้วแกช่วยฉันกินหน่อยสิ
แกจะบ้าเหรอ ฉันเองก็กินไม่ไหวแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย
อะไรกันอ่ะนี่แกยังกินไม่หมดอีกเหรอแกรีบเอาของฉันไปเลยนะ
โอ๊ยฉันไม่เอา ฉันบอกว่าฉันอิ่มแล้ว
ทำไมล่ะฝนฉันอุตส่าห์ให้แกมากินฟรีทุกวันยังงอแงได้ไหม
ก็เพราะว่าแกให้ฉันมากินฟรีทุกวันไงล่ะ จนกระเพาะฉันมันไม่ย่อยแล้ว เพราะมันมีแต่แป้งเนี่ย แกกินของแกไปเลย
เฮ้ยก็ฉันไม่อยากจ่ายตังค์อ่ะเฮ้ยแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อะไร แกคิดจะทำอะไรของแก
ฉันขอยืมกระเป๋าแกมาใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
แกจะบ้าหรือเปล่า กระเป๋าหรูฉันซื้อมาตั้งหลายบาทนะ
โอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล้างออกแล้วแกอยากเสียชื่อแชมป์กินจุหรือไง
ไม่ คนอย่างฉันไม่ยอมเสียชื่อหรอก
งั้นแกก็เอากระเป๋ามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเร็วๆ
ฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันทำเอง
ลูกชิ้นห้าโล เส้นสามโล
อีกชามนึงแกจับกระเป๋าให้ฉันสิ
เออเออเออไปเรารีบไปกันเถอะ
เออลูกค้าทานหมดแล้วเหรอคะ
เออ ใช่ครับ ไม่เชื่อก็ลองมาเช็คดูได้นะครับ
ทำไมกระเป๋ามีน้ำหยดแบบนั้นล่ะคะ
อ๋อ พอดีพวกเราทำน้ำหกใส่กระเป๋าอะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอดูได้ไหมคะ
จะดูอะไรคะ พวกเราก็กินหมดแล้ว จะอะไรกับพวกเราอีก
ถ้าพวกคุณบริสุทธิ์ใจจริง ก็ให้ฉันดูสิคะ
เอาไงดีอะแก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่พวกคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
คือ
นี่มันของซื้อของขายนะคะ
พวกเรา
ทุกอย่างที่ฉันทำมันมีต้นทุนนะคะ พวกคุณไม่เห็นใจฉันบ้างเหรอ ฉันจะแบ่งไม่ให้พวกคุณเข้าร้าน และเรียกค่าปรับสิบเท่า
แบนไม่ให้เข้าร้าน
เรียกค่าปรับสิบเท่า
ใช่ค่ะ แล้วถ้าพวกคุณไม่จ่าย ฉันจะประจานพวกคุณ เอาให้ไม่มีที่ยืนกันไปเลย
อย่านะคะ อย่าประจานพวกเราเลย พวกเราจ่ายก็ได้ค่ะ
สองคนก็ตั้งสามพันกว่าบาทอะสิ
โอ้ยแกจะลงอะไรนักหนาลูก
เฮ้ยก็ฉันไม่อยากจ่ายนี่
ถ้าแกไม่จ่ายแล้วเราโดนประจานแล้วพวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พวกเราขอโทษค่ะ พวกเรายอมจ่ายก็ได้ค่ะ
จำเอาไว้นะคะ การโกงมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตใครดีขึ้น สุดท้ายผลของการกระทำมันก็จะตามมาเสมอ แล้วอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ครับ พวกเราต้องขอโทษอีกรอบจริงๆนะครับ ต่อไปพวกเราจะปรับปรุงตัวครับ ยายฝน ฉันไม่น่าเห็นแก่ตัวไปบังคับแกมาตั้งแต่แรกเลย แกอย่าตัดเพื่อนฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอกไอซ์ฉันเองก็ผิดเหมือนกันที่ไม่ทันได้คิด แต่วันหลังเราต้องช่วยเตือนๆกันนะ
อืม ขอบคุณมากนะฝน ขอบคุณนะครับที่ไม่เอาเรื่องพวกเรา
ไม่เป็นไรจ้ะ แค่พวกเธอคิดได้ ฉันก็โอเคแล้ว